ก็เดี๋ยววันนี้มาถ่ายคลิปกันนะ ก็จะมี บุคคลกิตติมศักดิ์นะฮะ เพื่อนไอ้ยูสนะฮะเป็นตากล้อง เยี่ยมหมงเท่งไว้สัตว์เลย
ก็สรรหาจริง
ก็อันนี้ถ่ายเล่นๆนะถ่ายเล่นๆกับเพื่อนเพื่อนยุทธนะฮะ ไอ้เหี้ยยุทธมึงว่ามอไซค์เนี่ย ของแต่งอะไรบ้างที่จำเป็น ตึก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  มึงว่าอะไรบ้างที่ว่าจำเป็นสำหรับแบบซื้อเยี่ยพวกนี้มาแล้วแม่งต้องมี เอาแบบจำเป็นนะไม่ต้องแบบเอาส่วนเกินนะ
ต้องตอบแบบให้มึงภูมิใจหรือว่าต้องตอบแบบให้กูรู้สึก
ตามความรู้สึกคนทั่วไปเลย มึงรู้สึกไง
ที่มีแค่ท่อป่าวะ
เยเดอร์ มึงถือ เดี๋ยวกูจะชี้ตามที่มึงต้องการนะ
อ่ะว่ามา
อ่ะอย่างแรกที่มึงบอกว่าท่อ
อืม
ถ้าท่ออยากมีเสียงก็ต้องมีอะไร ก็ต้องทำวายใหม่อะ
อืม
ก็ หลักๆราคาคร่าวๆนะอันนี้ก็ประมาณ 9,500
ไหนนะครับ
วาย มันไม่เห็นมันมืด ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นรูปเดี๋ยวเขาก็รู้
ให้อยาก
แล้วก็ท่อ
อ่ะฮะ
ประมาณได้มา 25,000 ของแท้เบอร์มือหนึ่ง
อืม
แล้วมีอะไรอีกมึงคิดว่ามีอะไรอีกที่คิดว่า
เอาความรู้สึกของมึงเลยความรู้สึกของมึงเลย
การสะบัด
อืม
มืดนิดนึง <laughs> กลับมาเยี่ยมมอการสะบัดก็รวมขายอยู่ประมาณ ผมว่ากูได้มา 25,000 มือหนึ่ง
อืม
การสะบัดนะ มีการสะบัดแล้วมีเหี้ยอะไรอีก
อืม
ที่คิดว่า มึงออกพรุ่งนี้มาแล้วมึงต้องมี
เบรกว่าเบรกว่า เบรกให้เพื่อนเปลี่ยนมาน่าจะภูมิใจนะ
ภูมิใจแต่มันไม่จำเป็นไงแบบเอายกตัวอย่างจำเป็นกัน
เออ
กันรอยถัง
อ่า
เหตุผลทำไมต้องมี
อืม
ลาคอมนะ
อ่า
แล้วแบบบางทีเราใส่เข็มขัดหรืออะไรเงี้ยแม่งเสียดสีปึ๊บปึ๊บ
อืม อ่า
มันก็จะเป็นรอย <laughs> ก็เลยต้องมีกันรอยถังอันนี้อาจจะจำเป็น
อืม
กันรอยถังก็ อันนี้งานเทียบนะไม่ได้ใช้งานแท้เพราะรู้สึก งานจริงไม่ต่างกันมาดู
อืม
เห็นนะงานบางนิดเดียวเองประมาณมิลนึง เห็นปะวะ
มืด มืดอ่ะ
ประมาณมิลนึงก็รู้สึกว่ามัน โอเคก็ประมาณ จำไม่ได้ว่า 2,500 มั้งได้อันนี้มาด้วย
ไหนไหนไหน
กันลื่นถัง
อืม
ได้นี่ก็ ดีขึ้นเวลาขับเร็วๆเวลาลูดปุ๊บมันก็ได้ ไง มั่นใจหน่อยว่ารถมันเกาะได้ดีขึ้นหน่อย
อื ม
แล้วมีอะไรอีกมึงคิดว่าอะไรอีก
เบรกเลยเบรกดิเบรกก็สำคัญนะ
เฮียแต่มันของเดิมก็ได้ถ้าไม่ขับเร็วอ่ะอันนี้เอาแบบตัวอย่างสำคัญนะ
อ้าว แต่มึงขับเร็วนี่
ไม่นะกูขับอยู่ประมาณ120
กูไม่เชื่อ
อีกอันอาจจะเป็นกันล้มก็ได้ กันล้ม
สองตำแหน่งเลยปะ
3ดิหน้ากลางแล้วก็นู่น
หลังด้วยใช่ไหมอ๋ออ่า
หลัง ก็อยู่ที่ประมาณแต่นี้เป็นงานเทียบนะเพราะรู้สึกว่า ไม่ได้จำเป็นอะไรกันล้มหมายถึงว่า
มันต่างกันยังไงงานเทียบ
วัสดุแม่งก็คล้ายกันเนี่ยแต่แค่
ไหนมันต่างกันตรงไหน
ของแท้มันจะแบบหมุนได้มั้งไอ้เหี้ยของปลอมหมุนไม่ได้แต่วัสดุมันก็เป็นแบบ โดนพื้นแล้วมันก็แทดไป
แล้วแนะนำถ้าแนะนำ
ไม่ได้ทำให้กิ้ง
เอาแนะนำ
ตามงบเลย ถ้าเหลือก็ของแท้ก็ได้เพราะถ้าของแท้ก็ ข้างหนึ่ง 2,500 หน้า 2,500 หลัง
อืม
2,500
หน้า2,500หลัง 2,500
แต่อันนี้ของเทียบ
อืม
หน้าหลัง 2,500
อืม
อันนี้ อีก มันเป็นชุดอะกูได้มา หน้าหลังบวกเนี่ย 4,500 ทั้งหมด 4,500 เอง
อืมไม่เองนะ
ก็หลักๆมึงคิดว่ามีอะไรวะที่แม่งจะมีแค่นี้ ตูดมดไหมเผื่อบางทีแบบ ไม่มีแฟนซื้อมาแล้วขับคนเดียว
อืมก็แล้วแต่นะ
ตูดมดก็งานเทียบก็อยู่ประมาณ 1,300
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ
ใช่ แล้วจะใส่ก็ดูสปอร์ตดีแล้วก็พักเท้าก็
อืม
ปัดแม่งลงไปไม่ต้องมีใครสอน
อือฮึ
หลักๆแม่งก็น่าจะมีเท่านี้แบบว่าถ้าเอาของแค่แบบที่จำเป็น
ชุดเชนเกียร์
มันก็ไม่จำเป็น อันนี้เอาไว้แบบเท่ๆเฉย
อ่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรกว่า
เอาความรู้สึกของมึงอะว่ามึงอยากได้อยากแนะนำอะไรอีกอะ
กันแข็ง
อืมตรงไหน
อันนี้
อือฮึ
นี่ถ่าย
อืม
กูถ้าเกิดว่าใครหายก็ติดต่อได้นะครับ ชุดหนึ่ง 3,200
อืม ขอดูงานหน่อยขอดูงานหน่อย เนียบไหม
เนี่ยเหมือนแท้ทุกจุด
อืม
เนียนกริบ นี่มีนี่3ชิ้น 1 2อีกฝั่งหนึ่งมืดไม่ต้องถ่ายแล้ว
เหรอ
น่าจะมีแค่นี้เปล่าวะหรือมันจะมีอะไรอีก
ไม่รู้อะมึง
มึงคิดว่ามีอะไรอีกอ่ะอ๋อนี่ได้มาบางคนต้องถอด กระจกก็เป็นอุดกระจก อุดกระจกไลเทคอยู่ 2,900 บาท
เป็นคู่ใช่ไหม
คู่ไอ้เหี้ยใครเขาขายเป็นข้าง
เอ้า ถามมา เผื่อมีคนถาม
เป็นคู่ 2,900
เออ
น่าจะมีแค่นี้นะถ้าของพื้นฐาน มีอะไรบ้างวะก็คุยกันก็มี ท่อ มีชุดท่อให้มันมีเสียงหน่อยเพราะซื้อมาใครก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วก็กันล้ม 25,000 อาตีอันนี้กลมๆ 35,000 บวกกันล้มอันนี้ก็ 4,500 ตีไปกลมๆก็ 40,000 แล้วป่ะ
อืม
40,000 เสร็จบวกกันถังชุดกันถัง 2,500 42,500 บาท กันสะบัด 25,000 เท่าไหร่วะ 6,500 บาทวะ
ประมาณนั้นมั้ง
เหี้ยสมองไปหมด
เดี๋ยวค่อยไป ใส่เลขรวมๆเคาะๆให้
แล้วก็อันนี้ 2,900 รวมเป็นเท่าไหร่วะ
ก็
62,000ตีไปกลมๆมา 65,000
เดี๋ยวค่อยไปบวกเลขให้ทีหลังนะ
มัน 65,000ก็พื้นฐานก็อยู่ประมาณนี้ เอาท้ายสั้นได้ไหม
ก็ได้ต้องรีวิวหน่อย
ท้ายสั้นเนี่ย 1,900ก็จะดีดทะเบียนปัก
อืม
แล้วก็ตบไม่ลง
อืม
โอเค
รีวิวไฟท้ายหน่อยรีวิวไฟเลี้ยวหน่อยไฟเลี้ยวหน่อย
ไอ้เหี้ยไฟเลี้ยวทำเอง
เผื่อมีคนสนใจไง
มีคนสนใจแล้ว
มีคนสนใจอ่ะ
มึงนี่แม่งสุดยอด
เออขายของ
ขายงานเก่งนี่มา
เออ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ดูไฟเลี้ยวหน้า
ไฟเลี้ยวหน้าด้วยไฟเลี้ยวหน้าด้วย ไฟเลี้ยวหน้าก็เดินเองเหรอ
ฮะ
ไฟเลี้ยวหน้าก็เดินเอง
ทำเอง ถูก
เออ
มันจะคล้ายๆลิโซมาแต่มันก็สว่างสว่างว่ายุทธมึงลองไปถ่ายไกลดิ
ตรงไหน สว่างอยู่นะ
น้ำมันจะหมดอีก
สว่างอยู่นะ
สว่าง เป็นไงคร่าวๆก็ประมาณ แจ่มไหม
แล้วแต่ความพอใจว่ะ
เยเดอร์โอเค ครับ
Here we go now. Сука заплатит мне аригато. Нарики в падике давятся.
Она готова заряжен мой двор, щека витай, кидан со мной, я учи чебан залетает, кидан раскидает на раз, чебан детсад.